อาจุนในฐานะสายลับมือหนึ่ง แต่เขากลับอยากออกจากหน่วย และเป็นนักวาดการ์ตูน เพื่อความฝันนี้ที่เขามีมาตั้งแต่เด็ก อาจุนไม่ลังเลที่จะปลอมตายเพื่อหนีออกจากองค์กร แต่เขาก็ไม่คาดคิดว่า 15 ปีต่อมาจะต้องกลับมาเกี่ยวข้องเพราะการ์ตูนเรื่องหนึ่ง ถูกดึงกลับเข้าสู่ความวุ่นวายอีกครั้ง สวัสดีครับทุกคน ผมคือปาก้า วันนี้ผมจะนำเสนอภาพยนตร์ตลกเกาหลีเรื่องมนุษย์การ์ตูนเรื่องวีรบุรุษสายลับ เด็กชายที่กำลังวาดอยู่บนพื้นชื่อว่าอาจุน เขาเคยมีครอบครัวที่มีความสุข พ่อเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติที่ได้ทำผลงานให้กับประเทศ แม่เป็นสมาชิกทีมยิมนาสติกทีมชาติ และมักจะทำชื่อเสียงให้กับประเทศ แต่แตกต่างจากพ่อแม่ อาจุนชอบทำสิ่งที่เขารักที่สุด คือการวาดภาพ วาดภูเขา วาดน้ำ วาดครอบครัว แต่เกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งทำให้พ่อแม่ของอาจุนเสียชีวิตอย่างน่าสลดใต้รถ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชคดีหรือไม่ อาจุนที่นั่งอยู่ในเบาะหลังของรถกลับรอดพ้นจากอันตราย ตั้งแต่นั้นมาเขาก็กลายเป็นเด็กกำพร้า วันนั้นอาจุนนักเรียนประถมได้ต่อยตี รุ่นพี่ชั้นสูง 2-3 คน ฝ่ายตรงข้ามถูกตีจนร้องไห้โฮ สุดท้ายก็โทรแจ้งตำรวจ อาจุนจึงถูกจับ ความสามารถอันยอดเยี่ยมของอาจุน ดึงดูดความสนใจของเชียนโค้ชจากหน่วยข่าวกรองทหาร ที่แท้หน่วยข่าวกรองทหารได้รับคำสั่งลับจากรัฐบาล เพื่อปกป้องความปลอดภัยของรัฐบาล พวกเขาเตรียมฝึกกลุ่มมือสังหาร เพื่อเป็นเกราะป้องกันให้กับรัฐบาล ดังนั้นองค์กรมือสังหารนี้จึงชื่อว่าแผนการดาสุนอีแอการฝึกมือสังหารนั้น ยิ่งอายุน้อยยิ่งดี ที่ดีที่สุดคือไม่มีพ่อแม่และไม่มีความผูกพัน อาจุนจึงตรงตามลักษณะนี้อย่างมาก ดังนั้นเชียนโค้ชจึงมาถามอาจุนว่าเขายินดีจะเข้าร่วมแผนการดาสุนอีแอเพื่อรับใช้ชาติหรือไม่ ใครจะรู้ว่าอาจุนแค่เหลือบมองเขาอย่างเฉยเมย แล้วบอกว่าเขาชอบแค่การวาดการ์ตูน ไม่ชอบการฆ่าใคร ยิ่งไม่อยากเข้าร่วมองค์กรแปลกๆ เชียนโค้ชโกรธจนเลือดออกปาก แล้วก็เปลี่ยนไปใช้วิธีอื่น ถามอาจุนว่าอยากจะเป็นบุคคลที่มีความสามารถเหมือนพ่อแม่ของเขาที่รับใช้ชาติ เมื่อได้ยินแบบนี้อาจุนตาเป็นประกายทันที ก็แบบนี้เชียนโค้ชพาอาจุนออกจากสถานที่ควบคุม เริ่มการฝึกที่โหดร้ายไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากนั้นอาจุนทุกวันรู้สึกเสียใจ ว่าทำไมถึงถูกเชียนโค้ชหลอกมาอยู่ที่นี่ง่ายๆ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว อาจุนก็อยู่ในการฝึกซ้อมที่หลากหลายวันและวันเล่าจนเติบโต เขาก็เป็นไปตามที่เชียนโค้ชคาดหวัง กลายเป็นราชาแห่งสายลับของแผนการดาสุนอีแอ มีความชำนาญในทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมีดปืน ไม้ตียิง และลอบสังหาร ภารกิจลอบสังหารอาชญากรที่ทำมาเป็นเวลาหลายปี ไม่มีข้อยกเว้นสำเร็จทั้งหมด มือของเขาไม่รู้ว่ามีเลือดของคนชั่วมากมายแค่ไหน อาจุนประสบความสำเร็จในการปฏิบัติภารกิจอีกครั้ง หลังจากกลับมาที่หน่วยเชียนโค้ชรู้สึกพอใจเขามาก เพื่อนร่วมงานต่างก็ส่งสายตาอิจฉาไปที่เขา แต่อาจุนหยีไม่รู้สึกมีความสุข เพราะเขาแค่อยากเป็นนักวาดการ์ตูน คนที่ถูกมัดอยู่ในคุกและถูกสอบสวนนี้ คือพี่ชายของจอห์นสันที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ ช่วงหลังมานี้จอห์นสันเริ่มกระสับกระส่ายมากขึ้น โดยเขาใช้เวลาหนึ่งคืนอยู่ในป่าด้วยใบหน้าที่ผอมแห้ง ช่วงนี้จอห์นสันเริ่มไม่สงบมากขึ้น ในเกาหลีเขาได้ก่อเหตุระเบิด2ครั้งอย่างอวดดี มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตหลายสิบคนทำให้เกิดความไม่สงบในสังคม ดังนั้นหน่วยข่าวกรองจึงเริ่มลงมือ แต่ถึงจะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ ก็จับได้แค่พี่ชายของเขา หน่วยข่าวกรองสอบสวนพี่ชายของจอห์นสันอย่างเข้มงวด เพื่อที่จะทราบตำแหน่งที่แน่ชัดของจอห์นสัน ใครจะรู้ว่าเขามีความกล้าหาญมาก เขายอมตายดีกว่าพูด มองดูพี่ชายของจอห์นสันที่เสียชีวิต เชียนโคชรู้ดี ว่าครั้งนี้เบาะแสอีกครั้งก็ขาดหายไป ขณะที่อาจุนกลับมาที่หอพักอีกด้านหนึ่ง เขาก็เริ่มวาดการ์ตูนอีกครั้ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยยอมแพ้ ความฝันที่จะเป็นนักวาดการ์ตูนของเขา ดังนั้นอาจุนจึงเริ่มวางแผนการหลบหนี ผ่านไปสักพัก หน่วยข่าวกรองทหารได้ทราบข้อมูลจากสายลับในปูซาน ว่าจอห์นสันอยู่ที่ไหน ดังนั้นจึงส่งอาจุนและเพื่อนร่วมงาน ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปยังปูซานด้วยกัน แต่โชคร้าย ระหว่างทางเจอพายุ ในขณะที่ฟ้าผ่าและมีเสียงฟ้าร้อง เฮลิคอปเตอร์โยกไปมา มีเพียงคนเดียวที่ยังคงสงบ นั่นก็คือ อาจุน อาจุนหลังจากวาดภาพเหมือนของตัวเองเสร็จ ก็ส่งให้เพื่อนร่วมงาน บอกว่าถ้าเขากลับมาไม่ได้จากภารกิจนี้ ให้ใช้ภาพนี้เป็นภาพศพ เพื่อนร่วมงานไม่ใส่ใจ ทุกคนรู้ว่าอาจุนเป็นสายลับมือหนึ่ง จะตายง่ายๆได้อย่างไร แต่ไม่คาดคิดว่าเมื่ออาจุนกระโดดลงจากเครื่องบิน เขากลับพบว่าร่มชูชีพของเขาเสีย และแบบนี้อาจุนก็ร่วงลงไปในทะเล ทุกคนเชื่อว่าเขาคงไม่รอด เมื่อข่าวนี้ส่งกลับไปยังหน่วยข่าวกรอง เชียนโค้ชและทุกคนในแผนการดาสุนอีแอร์ต่างก็รู้สึกเศร้าใจมาก โดยเฉพาะเด็กชายคนหนึ่งชื่อเสี่ยวเจ๋อที่เศร้าใจเป็นพิเศษ เพราะเขายังเด็ก เขามองอาจุนเสมือนพี่ชาย พวกเขาจัดงานศพอย่างยิ่งใหญ่ให้กับอาจุน ตั้งแต่นั้นมาอาจุนในฐานะนี้ ถูกยกเลิกอย่างสิ้นเชิง และอีกด้านหนึ่ง อาจุนว่ายน้ำจากทะเลขึ้นฝั่งอย่างมีความสุข เคฟิโนเมนสามารถหลุดพ้นจากองค์กรนี้ได้ และกลายเป็นนักวาดการ์ตูนที่มีความสุข ที่แท้ทุกอย่างนี้เป็นแผนของอาจุน เขาได้วางแผนการตายปลอมครั้งนี้ เพื่อที่จะได้มีอิสระ แต่ชีวิตนักวาดการ์ตูนที่อาจุนคิดว่ามันจะสวยงามขนาดนั้นจริงหรือ ผ่านไปเพียง 15 ปี อาจุนใช้ชื่อว่าอาจิน ไม่เพียงแต่กลายเป็นนักวาดการ์ตูนที่แท้จริง ยังมีภรรยา 8 คนและลูกสาว แต่โชคร้ายคือการ์ตูนที่อาจุนวาดลงในซีรีส์นั้นแย่มาก ปีแล้วที่นับถอยหลังก็ช่างเถอะ ทุกครั้งที่ปล่อยการ์ตูนใหม่ ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งมาด่าที่นั่น อาจุนรู้สึกท้อแท้อย่างมาก ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาหวังว่าการ์ตูนของเขาจะโด่งดัง และจากนั้นจะก้าวสู่จุดสูงสุดในชีวิต น่าเสียดายที่ไม่มีใครสนใจการ์ตูนของเขา ทั้งหมดต้องพึ่งภรรยาของอาจุนหาเงินเลี้ยงครอบครัว อาจุนที่อยู่บ้าน นอกจากจะวาดการ์ตูนอย่างบ้าคลั่ง 6 คือการซักผ้าทำอาหารและทำความสะอาด แต่ถึงอย่างนั้น อาจุนยังคงมีความกระตือรือร้นอย่างมาก ไปวาดการ์ตูน จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาถือร่มไปโรงเรียนเพื่อไปรับลูกสาว แต่กลับเห็นลูกสาวขึ้นรถหรูของเพื่อน พ่อของเพื่อนนักเรียน นี่เป็นครั้งแรก อาจุนรู้สึกอับอาย เพราะเขาหาเงินไม่ได้ และรู้สึกละอายใจ และรู้สึกว่าเขาไม่สามารถมอบชีวิตที่ดีกว่าให้กับลูกสาวได้ เมื่อกลับถึงบ้าน อาจุนเปิดดูไดอารี่ของลูกสาว เควีพบว่าเธอเขียนในไดอารี่ บังเอิญแต่งเนื้อเพลงขึ้นมาเอง อาจุนจึงเพิ่งรู้ว่าลูกสาวก็เริ่มตระหนักตั้งแต่เนิ่นๆ ที่บ้านไม่มีเงินมากนัก ดังนั้นจึงต้องเชื่อฟังและเข้าใจตั้งแต่เด็ก ทุกอย่างนี้ทำให้อาจุนน้ำตาไหล และตัดสินใจออกไปหางานทำเพื่อหาเงิน เพื่อซื้อให้ลูกสาวที่ชอบดนตรี ซื้ออิเล็กทรอนิกส์เปียโนที่เธอใฝ่ฝัน แล้วทำงานในตอนกลางวัน และยังคงวาดการ์ตูนในตอนกลางคืน แต่ไม่มีการศึกษาและไม่มีบัตรประชาชน อาจุนจึงทำได้แค่ไปทำงานที่ไซต์ก่อสร้าง เพราะว่าไม่ได้ทำงานหนักเพราะว่าไม่มียังถูกคนงานอื่นรังเกียจพ่นน้ำลายใส่เขา
แบบนี้
อาจุนที่โกรธเดินไปหาหัวหน้าคนงาน มองดูอาจุนที่สูงใหญ่ หัวหน้าคนงานดูเหมือนจะกลัวเล็กน้อย เมื่อเห็นแบบนั้น อาจุนจึงรู้สึกดีขึ้น เขาต้องการเก็บเงิน แต่แผนการเก็บเงินของอาจุนก็ถูกทำลายอย่างรวดเร็ว เพราะบรรณาธิการโทรมาบอกข่าวกับอาจุน มังงะของเขาต้องหยุดการตีพิมพ์ เรตติ้งแย่มากเกินไป อาจุนยังไม่ได้พูดคำขอของเขาออกไป บรรณาธิการคนนั้นก็วางสายอย่างไร้ความปราณี ตอนกลางคืน อาจุนดื่มจนเมาอยู่ที่บ้าน พลิกดูความคิดเห็นเชิงลบมากกว่าหมื่นรายการใต้การ์ตูนของเขา โกรธจัดเขาคิดในใจ พวกคุณเข้าใจอะไรไม่เป็นเลย ข้าคือสายลับมือหนึ่งของหน่วยข่าวกรองทหาร ข้าสามารถวาดประสบการณ์ของฉันออกมาได้ จะต้องทำให้ทุกคนตกตะลึงแน่นอน พูดแล้วทำเลย เขานอนคว่ำอยู่ที่โต๊ะ เริ่มวาดทุกเรื่องราวที่เขาเคยประสบ ตั้งแต่10 กว่าปี ก่อนที่ถูกเชียนโค้ชนำกลับไปที่หน่วยข่าวกรองทหารแล้วเริ่มวาด ตลอดทั้งคืนเป็นช่วงเวลาที่แรงบันดาลใจพุ่งพล่าน วาดเสร็จหนึ่งบทอย่างรวดเร็ว เด็กหนุ่มชื่ออาจุน ถูกโค้ชปีศาจเลือกนำกลับไปฝึกที่หน่วยข่าวกรองทหารของประเทศ อาจุนตามเพื่อนร่วมงานไป ร่วมกันฝึกฝนในรูปแบบต่างๆ แล้วฝึกอย่างหนักเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของแผนการดาศูนย์ ER สายลับมือหนึ่งที่ดีที่สุด ขณะนั้นอาจุนเริ่มรู้สึกไม่ค่อยมีสติ ดูจบแล้วรู้สึกพอใจมาก ดังนั้นเขาจึงนอนหลับทันที วันแรกที่สองใหญ่ อาจุนรู้สึกปวดหัวอย่างมากหลังจากเมาค้าง หลังจากลุกจากเตียง เขาก็เห็นภาพที่มหัศจรรย์มาก ภรรยาอาหยางทำอาหารเช้าเสร็จแล้ว เธอพูดอย่างอ่อนโยนกับเขาว่าเหนื่อยมาหลายปีแล้ว เธอรู้มาตลอดว่าอาจุนจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน อาจุนรู้สึกตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของภรรยา จนกระทั่งภรรยาบอกว่าการ์ตูนที่เธอวาดนั้นยอดเยี่ยมมาก และการตอบรับในออนไลน์ก็ดีมาก หลังจากฟังจบอาจุนตกใจมาก เขารีบไปตรวจสอบออนไลน์ และพบว่าการ์ตูนที่เขาวาดเมื่อคืน เบส เงินคือสิ่งที่ดีที่สุด ได้รับความนิยมจากผู้อ่านในออนไลน์ เมื่อเห็นเช่นนั้น อาจุนหน้าซีดไปเลย เพราะแผนการดาสุนอีแอนั้นเป็นความลับของชาติ ไม่สามารถเปิดเผยได้ง่าย ๆ ถ้าหากคนจากหน่วยข่าวกรองทหารเห็น เขาจะต้องรับผิดชอบอย่างหนัก แต่อาจุนคิดอยู่สักพัก จึงได้รู้ว่าเขาไม่ได้อัปโหลดการ์ตูนเมื่อคืนนี้เลย หรือว่าเขาจะจำผิดไป นี่คือสิ่งที่ภรรยาอาเซียงมาบอก ว่าเมื่อคืนนี้เธอเห็นอาจุนวาดการ์ตูนที่น่าตื่นตาตื่นใจขนาดนี้ ดังนั้นเธอจึงช่วยเขาอัปโหลดการ์ตูนที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ ควรให้ทุกคนได้เห็น อาจุนจึงได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่น แล้วเขาก็รีบไปที่แผนกบรรณาธิการ เพื่อหาบรรณาธิการของเขา หวังว่าจะยกเลิกการเผยแพร่การ์ตูนตอนนี้ บรรณาธิการรู้ดีว่า บรรณาธิการรู้การ์ตูนของอาจุนที่ยากจะได้มา ประโยคนี้ไม่สามารถแปลได้เนื่องจากมีข้อความที่ไม่เกี่ยวข้อง เริ่มมีแนวโน้มที่จะดัง บรรณาธิการจะยอมยกเลิกได้อย่างไร เพื่อให้อาจุนสบายใจในการวาดการ์ตูน บรรณาธิการพูดกับเขาว่า คุณรู้ไหมว่า คุณดังแล้วจะได้เงินค่าตอบแทนเท่าไหร่ เมื่อเห็นค่าตอบแทนที่บรรณาธิการพูด อาจุนรู้สึกตื่นเต้น เพราะเขายังไม่ได้ซื้ออิเล็กทรอนิกส์เปียโนให้ลูกสาวเลย บางทีคนจากหน่วยข่าวกรองอาจไม่รู้ ว่าเรื่องนี้เขาเป็นคนเปิดเผย เพราะอาจุนเป็นคนแบบนี้ แต่เขาได้ตายไปเมื่อ 15 ปีก่อน นึกถึงตรงนี้ อาจุนตัดสินใจว่าจะทำให้เสร็จกลับบ้านและจะวาดการ์ตูนต่อ ในตอนที่ 2 ของ Agent อาจุน 7L มีตัวละครใหม่มากมายปรากฏขึ้น อาจุนในวัยหนุ่มเริ่มทำภารกิจลบล้างต่างๆ ผู้ที่ถูกลบล้าง ไม่มีข้อยกเว้นเป็นอาชญากรที่โหดเหี้ยม ในหมู่พวกเขามีคนหนึ่งชื่อจอห์นสัน ในขณะที่ต่อสู้กับเขา อาจุนใช้ทักษะที่คล่องแคล่ว แทงกระจอห์นสันข้างหนึ่ง เพื่อเอาชีวิตรอดจากการระเบิด จอห์นสันต้องกระโดดลงทะเล เพื่อหลบหนีการไล่ล่า สุดท้ายก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากวาดเสร็จ อาจุนรู้สึกพอใจมาก โดยเฉพาะเมื่อเห็นหลังจากที่ปล่อยออกมา คอมเมนต์ในช่องแสดงความคิดเห็นที่ชื่นชมเขา อยากบอกว่าเงินคือสิ่งที่ดีที่สุดในช่องคอมเมนต์ที่ชื่นชมเขา ยิ่งรู้สึกภูมิใจมากขึ้น ตอนนี้การ์ตูนที่ชื่อว่าสายลับอาจุนได้รับความนิยมอย่างมาก คนทำงานกำลังดู แม่บ้านกำลังดู แม้แต่เด็กนักเรียนก็ยังดู ตามถนนหนทาง ทุกคนกำลังพูดคุยเกี่ยวกับการ์ตูนนี้อาอย่างได้ยินสามีของเธอการ์ตูนได้รับความนิยมขนาดนี้ รู้สึกดีใจมาก รู้สึกตื่นเต้นมาก ลูกสาวของอาจุนได้ยินเพื่อนๆชมพ่อของเธอ รู้สึกภูมิใจเป็นพิเศษ อาจุนที่มีค่าลิขสิทธิ์จำนวนมาก รีบซื้ออิเล็กทรอนิกส์เปียโนให้ลูกสาว เมื่อเห็นลูกสาวมีความสุข อาจุนก็รู้สึกดีใจมากเช่นกัน แต่เขาไม่รู้ว่าอันตรายกำลังเข้ามาอย่างเงียบๆ ทางนี้อาจุนทำเงินได้มากมายจากการ์ตูน แต่ในอีกด้านหนึ่งของหน่วยข่าวกรองทหาร แต่กลับจัดประชุมขึ้นมา ทุกคนในที่ประชุมต่างมีสีหน้าหม่นหมอง รองเท้าแบบที่หลินเลอร์สอน คุณใส่ตายไปแล้ว พวกเขาได้ตายไปแล้วกับสายลับที่ยอดเยี่ยมมากมาย กลับกลายเป็นสายลับที่เล่นสนุกตลอดชีวิต เสร็จสิ้น ผ่านการตายของสายลับที่ยอดเยี่ยมมากมาย และการตายของพวกเขานั้น แสนสาหัส ดวงตาถูกขุดออกไป ผู้อำนวยการสงสัยว่ามีคนส่งข่าวให้กับอาชญากร ขายสายลับในหน่วยงาน สงสัยไปสงสัยมา ผู้อำนวยการจึงสงสัยไปถึงอาจุนที่ตายเมื่อ 15 ปีที่แล้ว แต่กลับไม่พบศพของอาจุน เชียนโค้ชไม่เชื่อในตอนแรกว่าศิษย์ของเขาจะทำเรื่องแบบนี้ จนกระทั่งในระหว่างการสอบสวน ได้ยินเด็กสองคนพูดคุยเกี่ยวกับแผนการดาสุนอีแอร์ที่ร้านอินเทอร์เน็ต และสายลับของหน่วยข่าวกรองทหาร เมื่อเห็นการ์ตูนในขณะนั้น เขาจึงต้องยอมรับ อาจุนไม่ได้ตาย และเขายังขายเพื่อนร่วมรบเก่าของเขาอีกด้วย ต่อมามีเจ้าหน้าที่จากหน่วยข่าวกรองจำนวนมาก มาที่แผนกบรรณาธิการ เพื่อตามหานักเขียนการ์ตูนของสายลับอาจุน แก่บรรณาธิการของอาจุนยังคิดว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อทำให้ขำ จนกระทั่งพวกเขาแสดงบัตรประชาชนของพวกเขา บรรณาธิการจึงเชื่ออย่างเต็มที่ รีบเปิดเผยข้อมูลที่เขารู้ทั้งหมด ไม่นาน พวกเขาก็ขับรถออกไป ไปยังสถานที่ทำงานของอาจุน แม้ว่าเขาจะออกจากองค์กรมาหลายปี แต่อาจุนก็ยังเป็นที่รู้จักในฐานะสายลับมือหนึ่ง เมื่อเห็นรถจำนวนมากมาที่นี่ เขารีบไปที่ห้องน้ำทันที เมื่อเห็นสายลับจำนวนมากพุ่งเข้ามา อาจุนก็ไม่ยอมแพ้ เขาก็จัดการพวกนั้นลงไปหมดในไม่กี่ท่า สิ่งนี้ทำให้หัวหน้าช่างในห้องน้ำตกใจมาก เขาตั้งใจจะปิดประตูห้องน้ำอย่างเงียบๆ แต่ไม่คาดคิดว่ามีสายลับคนหนึ่ง จะทำลายประตูตรงหน้าของเขา คิดถึงความไม่เป็นธรรมที่เขาเคยได้รับ อาจุนตั้งใจแสดงท่าชกต่อหน้าหัวหน้าช่างทำให้เขาตกใจจนแทบจะกลั้นไม่อยู่ จากนั้นก็เดินจากไปอย่างสง่างาม อีกด้านหนึ่ง ในรถผู้อำนวยการและเชียนโค้ชเห็นในกล้องวงจรปิด สายลับที่ถูกทำลาย ไม่อาจมองดูได้ เชียนโค้ชพึมพำกับตัวเอง รู้แล้วว่าอาจุนเป็นสายลับที่เก่งที่สุด ส่งคนเหล่านี้ไป นั่นคือคนส่งผัก อีกด้านหนึ่ง หลังจากกลับถึงบ้าน อาจุนค้นหาทุกอย่างในบ้าน หาหลักฐานต่างๆ เพื่อเตรียมหนี เขาหาขณะเดียวกัน ก็โทรหาภรรยาอาหยาง อาจุนบอกภรรยา ว่าเขาเป็นสายลับ เรื่องใหญ่ไม่ดี ต้องรีบหนี ใครจะรู้ว่าอาหยางคิดว่าสามี เมาในเวลากลางวัน ตัดสายโทรศัพท์ทันที อาจุนยังไม่ทันได้วิ่ง สายลับจากหน่วยข่าวกรอง ก็มาแล้ว เผชิญหน้ากับระเบิดควันที่ถูกโยนเข้ามาในบ้าน อาจุนมีไหวพริบมาก หยิบที่หนีบมาปิดจมูก สายลับคนหนึ่งก็พังหน้าต่าง แล้วบินเข้ามาโดยตรง อาจุนกับเขาต่อสู้กันไปมาไม่กี่ครั้ง ทั้งสองคนไม่สามารถทำอะไรอีกฝ่ายได้ สุดท้าย ชายที่สวมหมวกกันน็อกก็ถอดหมวกออก อาจุนจึงได้รู้ นี่ไม่ใช่ตัวเขาในอดีต ที่เป็นน้องชายที่ดูแลน้องเล็กซื่อหรือ โตขึ้นขนาดนี้แล้ว แต่เขายังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกัน อาจุนถูกหัวหน้าทำให้หมดสติด้วยไม้ช็อตไฟฟ้า ถูกนำตัวกลับไปที่หน่วยข่าวกรอง ในขณะเดียวกัน กลุ่มคนหนึ่งมาที่แผนกบรรณาธิการ เพียงแต่ว่าพวกเขาไม่มีอารมณ์ดีเหมือนหน่วยข่าวกรอง ต่อยทุกคนในนั้นอย่างรุนแรง สุดท้ายก็จับบรรณาธิการของอาจุนได้ บรรณาธิการของอาจุนคิดว่า คนที่มานั้นยังเป็นคนจากหน่วยข่าวกรอง จึงพูดอย่างไม่สุภาพว่า เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทันใดนั้นเขาเห็นกับสายลับการ์ตูน ตัวร้ายใหญ่ จอห์นสันในอาจุน หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ บรรณาธิการอาจุนที่มีสติไม่ดีถามเขาโดยสัญชาตญาณเลียนแบบดีใหญ่ แต่เมื่อเห็นเพื่อนร่วมงานที่ถูกตีจนหน้าตาบวมช้ำ บรรณาธิการเกิดอาการติดขัดในทันที จอมสันหัวหน้ากลุ่มอาชญากรรมได้ยินเช่นนั้น ก็ยิ้มแล้วพูดว่า ดูเหมือนว่าคุณก็แปลกใจเหมือนกัน จากนั้นเขาก็จัดการอาจุนบรรณาธิการอย่างหนัก ถามว่าใครคือคนที่วาดการ์ตูน ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน อาจุนบรรณาธิการที่ทนการซักถามอย่างรุนแรงไม่ไหว จึงพูดออกมาทั้งหมดเกี่ยวกับข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับอาจุน อีกด้านหนึ่ง อาจุนที่ตื่นขึ้นมา พบว่าตนถูกมือกุญแจมือ และถูกนำตัวไปที่หน่วยข่าวกรอง บ่นกับเชียนโค้ชที่อยู่ตรงหน้า ที่ไหนกันที่ต้องใช้ไฟฟ้ากับคนธรรมดา มันช่างไม่เป็นธรรมชาติเลย เธอไม่สามารถยอมรับได้ว่าตนเองเป็นพี่ชาย ที่เคยเคารพนับถือเป็นไอดอล กลับทำเป็นตาย แล้วหนีออกจากหน่วยข่าวกรอง หลังจากนั้นโค้ชคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามา จับปกเสื้ออาจุนแล้วสอบถามเขาทำไมถึงต้องออกจากหน่วยข่าวกรอง และทำไมถึงต้องทรยศเพื่อนร่วมงานในหน่วยข่าวกรอง เขาไม่เชื่อว่าศิษย์ที่เขาภูมิใจที่สุด ตอนนี้เปสจะไปขายเพื่อนร่วมงานของหน่วยข่าวกรองทำให้พวกเขาถูกขุดตาออก ตายอย่างน่าสังเวชบนถนน อาจุนกล่าวว่า เขาไม่อยากเป็นสายลับที่ไร้สาระเลย มือของเขาควรจะถือพู่กันวาดรูป ไม่ใช่เปื้อนเลือดของศัตรู ส่วนเรื่องการขายเพื่อนร่วมงานของหน่วยข่าวกรอง อาจุนกล่าวว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ในขณะนั้นผู้อำนวยการมาถึง บอกข้อมูลการสอบสวนทั้งหมด ถามเขาว่าเขาขายหน่วยข่าวกรอง เพราะขาดเงินหรือไม่ ดังนั้นจึงขายหน่วยข่าวกรอง แล้วก็เหยียดหยามอาจุนอย่างบ้าคลั่ง ให้เขารีบสารภาพ ไม่อย่างนั้นลูกสาวของเขาจะกลายเป็นเด็กกำพร้า เมื่อได้ยินประโยคนี้ อาจุนก็โกรธขึ้นมาทันที เชียนโคชรีบดึงผู้อำนวยการออกไป ขณะนี้ในห้องสอบสวนมีเพียงอาจุนและเสี่ยวเจ๋อ จู